สวัสดีค่ะทุกคน เย่ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา reaction MV เพลงใหม่ของ nctdream นั่นเอง เย่ ชื่อเพลงว่า Hello Future นะคะ เป็นอัลบั้ม Repackage นะคะ ก็คือเป็นอัลบั้มที่มาต่อจาก Full อัลบั้มนะคะ ที่เป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของน้องดรีมนั่นเอง อันนี้ก็เป็น Repack นะคะ ซึ่งก็จะมีเพลงใหม่เพิ่มมา สาม เพลงนั่นเอง ก็จะมีเพลง Hello Future Bungee แล้วก็ Life is Still Still Going On ปะ น่าจะนะจำไม่แน่ใจ ถ้าผิดก็ขออภัย เดี๋ยวขึ้นชื่อเพลงไว้ให้ด้วย นะคะ ก็ เอ็ม วี เนี่ย ปล่อยวันนี้ตอนนี้ก็คือสี่โมงเจ็ดแล้ว เรากำลังรอให้ Premiere มันฉายจบนะทุกคน คือตอนแรกดู Premiere แล้วก็ดูไปประมาณ ห้าหก วิ มันก็ดับ ขึ้นว่ามีปัญหาก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวมารอดูแบบ ที่ลงแล้วก็ได้ แต่ว่าก็หวังให้เน็ตไม่อืดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่หัวหิน แล้วก็ที่หัวหินเนี่ยไม่มี Wi-Fi ก็ต้องใช้เน็ตตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นเน็ต ดี แท็ก นั่นเอง มันก็จะค่อนข้างอืดนิดหน่อย เพราะว่าแชร์จากโทรศัพท์ลง iPad ด้วย ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่าจากที่เห็นรูป teaser อะไรต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันดี แล้วก็จากที่ได้ดู spoil ที่ไปแอบไปโชว์ที่ Music Bank มา ก็รู้สึกได้ว่าปัง Hello Future แต่เต้นไม่ได้อะ คือเราเวลาเราเต้นหัวมันจะน่าเกลียดแน่ๆเลยอะ <laughs> ทุกคนไม่สามารถ ถ้าได้แล้วก็จะมา เต้นแน่นอน Hello Future ได้แค่เนี้ย เสร็จยังอ่ะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเสร็จยัง เสร็จแล้ว โอเค อ่ะ ทุกคนจะเอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อย่าค้างก็พอ มา reaction กัน
Big dreams and big thrills, flying high
Big Dream and Big Thrill เมื่อกี้ฉากเมื่อกี้เหมือนเวียงเลยคล้ายๆ ชุดก็คล้ายๆแบบขาวๆ เจโน่หล่อจัง Make peace Ready or not โอ้ย jaemin หล่อมาก อุ้ยน้องยินจุนสวยมาก โอ้ยชอบเสียงพี่มาร์ค ชอบเสียงแบบพี่มาร์ค โอ้ยจีซองโอ้ยชอบ Together โอ้ Hello Future อุ้ยชอบอ่ะ เพลงน่ารักมาก โอ้ยเจโน่หล่อมาก Oh my god โอ้ โอ้ย โอ้ขนลุกโอ้โหเจนนี่หล่อมาก โอ้ขนลุกขนลุก โอ้ย โอ้ my อ้าว ขอโทษว่าโอ้น้อง jaemin ไว้พี่เป็นกันบ้าง ฮาจิมา Hello Future เพลงฟังได้ยาวๆ คนเก่งคนเก่งของแม่ น้อง jaemin โอ้ โอ้สั่นไปหมดแล้วอะ โอ้ขนลุกขนลุกขนลุก Hello Future อุ้ยมันเต้นดูไม่ยากนะ แต่ก็คิดว่ายาก คิดว่ายาก โอ้นี่ไง โอ้ น้อง jaemin น่ารักมาก โห ปักปักปักเลยอะแบบท่าเต้นล็อกแบบ เสียงน้อง jaemin ใช่ไหม Hello Future น้อง jaemin หล่อมาก เซ็ตเสื้อสีสีคือหล่อมาก สิบคะแนน โอ้เต็ม เลิศปัง โอ้ไม่ไหว โอ้ไม่ไหว โอ้ โอ้ยอยากเดี๋ยวอยากดูอีกรอบแล้วอะโอ้ my god ทุกคนมันดีมาก จะร้องไห้ โอ้ยน้อง jaemin เก่งมากเลยอะคือน้อง jaemin จะพูดยังไงดีเก่งมาก รู้สึกว่าเหมือนน้องได้ท่อนเยอะขึ้นนะ จะถ้าจาก Hot Sauce มา อืม เพราะว่าท่อน Hot Sauce คือน้อยมากๆ <laughs> รู้สึกว่าเก่งขึ้นอีกแล้ว ภูมิใจ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอไป ดูอีกรอบแล้วเดี๋ยวตัดคลิปอะไรแล้วรีบลงเลยดีกว่าไม่ไหวละตื่นเต้นน้อง jaemin น่ารัก <laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้วน้อง jaemin ก่อน